สวัสดีครับ วิดีโอนี้เราจะพาไปดูเจ้า Nitro ตัวใหม่จากทาง Acer นะครับสำหรับซีรีส์ Nitro ต้องบอกได้เลยว่าเป็นซีรีส์ที่ครองใจเหล่าเกมเมอร์แล้วก็ครองใจเพื่อนๆหลายๆคนมาอย่างยาวนาน ด้วยชื่อชั้นความคุ้มค่า ความประหยัดบนสเปคที่ลงตัวนะครับเขากลับมาอีกครั้งในรุ่น Nitro V15 ที่เป็นเจเนอเรชันใหม่หมดครับ ถูกพัฒนาถูกออกแบบมาใหม่ทั้งหมดนะครับ แกะกล่องออกมาก็จะเป็นกล่องแบบลังกระดาษสีน้ำตาลแบบนี้นะครับ แล้วก็แน่นอนครับ มาพร้อมกับสเปคที่เร้าใจราคาเริ่มต้น 25,990 บาท ไปจนถึง 32,990 บาทนะครับ แกะกล่องออกมาสิ่งแรกที่เราพามาดูกันคือตัวอะแดปเตอร์ชาร์จไฟนั่นเองครับสำหรับอะแดปเตอร์ชาร์จไฟของเจ้า Nitro V15 ตัวนี้ จะเป็นอะแดปเตอร์ในรูปแบบ 135 วัตต์ เป็นอะแดปเตอร์แบบ slim ครับ นี่คือตัวสาย AC นั่นเองนะครับ ส่วนตัวอะแดปเตอร์เอง หัวนะครับก็จะเป็นแบบหัวรูเข็มเป็นตัว L นะครับ เอาไว้เสียบแบบซ่อนได้เป็นอย่างดีเลยนะครับทำให้สายไม่เกะกะรกรุงรังนะครับ ส่วนตัวโน้ตบุ๊กเองก็จะมาในซองผ้าสีขาวแบบนี้นะครับ โลโก้ด้านหลังเท่มากครับ ว่าง่ายๆ คือการเอาโลโก้ Predator มาหั่นครึ่งกลายเป็นตัว N นั่นก็คือ Nitro นั่นเอง พร้อมแถบลวดลายนะครับ สีขาวเงินเงินตัดด้วยสีฟ้าดูเท่ดีนะ วัสดุครับใช้วัสดุ ABS แบบเดียวกับ Nitro รุ่นก่อนหน้านี้เลย แต่ก็ได้ลวดลายที่สวยงามเพิ่มขึ้นนะครับ ในฝั่งของหน้าจอเองก็มาพร้อมขอบหน้าจอบางตัวเครื่องมาในแบบบาง ให้ feel สัมผัสที่เบาขึ้น พกพาง่ายขึ้นนะครับ พร้อมการระบายความร้อนเนาะที่มาพร้อมกับพัดลม 2 ตัว เปิดเครื่องมาด้านในครับ จะเจอกับบริเวณตัวคีย์บอร์ด เป็นคีย์บอร์ดที่มีปุ่มตัวเลขมาให้ด้วย แล้วก็จะมีสเปคไม่ว่าจะเป็นระบบเสียง DTS-X นะครับ มี NitroSense RAM เป็น DDR5 Wi-Fi 6 และที่สำคัญคือมี Thunderbolt 4 ร่วมกับตัว HDMI ที่เป็น HDMI 2.1 อีกด้วย มาตรฐานค่อนข้างสูงเลยนะครับ ตัว CPU ก็เร็วและแรงครับ ให้มาในรูปแบบ Core i5 13420H นะครับ เร็วหายห่วง การ์ดจอครับ GeForce RTX มีมาให้เลือกกันนะครับ 2 รุ่นก็คือตัว RTX 4050 ในตัวท็อป RAM 6 GB และ RTX 2050 ในตัวเวอร์ชัน RAM การ์ดจอ 4 GB นั่นเองครับสำหรับตัวนี้นะครับ config ทั้ง 2 ตัวก็จะมีราคาที่แตกต่างกันอยู่เกือบเกือบ10,000เลยนะครับ ถัดไล่ลงมาก็จะเจอกับตัว Touchpad มาในรูปแบบแยกชิ้นซ่อนปุ่มนะครับ ตัวแป้นพิมพ์ก็มาในสไตล์ของทาง Nitro เองนั่นเองนะครับ มีแป้นภาษาไทยพร้อมภาษาอังกฤษมาแบบนี้สวยงาม พอเชื่อมต่อครับ บริเวณด้านขวาก็จะมี K-Lock มี USB Type A มี Audio และช่องระบายความร้อนนะครับ ด้านซ้ายครับมี DC in มี LAN มี HDMI และ USB รวมถึง Thunderbolt 4 อันนี้ดีมากนะครับ เพราะว่า Thunderbolt ที่ให้มานั้น ใช้งานได้หลากหลายทั้งชาร์จไฟทั้งโอนถ่ายข้อมูลนะครับ ส่วนหน้าจอเองครับมาในหน้าจอรูปแบบ 144 Hz ขนาด 15.6 นิ้ว เป็น Full HD แบบ IPS นะครับ ต้องบอกว่าลื่นไหลเพียงพอนะครับ แล้วก็กำลังดีกับการ์ดจอที่เขาให้มาทั้ง RTX 2050 และ RTX 4050 เช่นกันนะครับ นี่ก็คือเจ้า Acer Nitro V15 ในรูปแบบ Unbox คร่าวๆให้ดูกันก่อนนะครับ เดี๋ยวรีวิวเต็มรอติดตามชมได้เร็วๆนี้ครับ